สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันอังคารที่ยี่สิบห้าเด้อพี่น้องที่ที่ยี่สิบห้ามิถุนายนเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยมื้อนี้ก็ปิดไปอีกแล้วพี่น้องเอ้ย หกใบพี่น้อง งามๆแบบนี้เลยเห็นบ่เป็นภายในอยากรู้แล้วบ่ว่ามันเป็นตู้รุ่นใดพี่น้องเดี๋ยวข้อยสิบอกเด้อว่ามันเป็นตู้รุ่น บี หนึ่งแปด เด้อพี่น้องเด้อปากเป๊ะๆหน้าเป๊ะๆคือกบนี่แหละพี่น้อง <laughs> คือกบแต่ว่าดังดีเด้อเหมาะกับงานภายนอกเด้อพี่น้องเด้อตู้นี้เป็นตู้ บี หนึ่งแปด เด้อพี่น้องเด้อบ่แม่น บี หนึ่งหนึ่งแปด เด้อ บี หนึ่งแปด เด้อพี่น้องเดี๋ยวข้อยสิขยับขยายให้หน้ากล้องมันกว้างขึ้นเด้ออ่านี่ตู้นี้เป็นตู้ บี หนึ่งแปด เด้อพี่น้องเด้อเห็นบ่ งามๆแบบนี้เลยพี่น้องเอ้ยแต่ว่าภาพมันคืออยากสั่นๆนั่นน่ะล่ะพี่น้องเอ้ย ป๊า งามคักอีหลีใดพี่น้องที่จริงอ่ะเฮาเฮาไปขึ้นวังเช้านี้เฮาไปขึ้นแล้วไปขึ้นตู้ บี หนึ่งหนึ่งแปดเด้อพี่น้อง อยู่ อยู่อีกโรงงานเพราะว่าอยู่ไปขึ้นอยู่โรงงานพุ่นเลยเพราะว่า งานมันหลายเด้อยู่นี่มันก็เต็มเลยเห็นบ่ อันนี้ก็ นี่นี่นี่พี่น้อง <coughs> อันนี้ก็เป็นตู้ อันนี้เป็นตู้อันเจ็ดหนึ่งแปดเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ใบละ สามพันห้าคือกันพี่น้องตู้สิบแปด เป็นเจ็ดหนึ่งแปดรุ่นแบบมาตินน่ะนะพี่น้องสไตล์แบบมาตินแหละแต่ว่าบ่แม่นมาตินเป็นตู้แบบทรงนอกพี่น้อง อ่าตัวนี้ก็อยากรู้ราคากันแล้วบ่พี่น้องตัวนี้ก็ใบละ สามพันห้าคือกันพี่น้องเอ้ยแต่ว่าคันอยากได้ก็คือแนะนำให้สั่งเข้ามาทางแฟนเพจเฮาก่อนเด้อหรือว่าสิทักแฟนเพจ เอ เอส Power Tech ก่อนเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าตู้นี้เฮาแบบ ต้องสั่งก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเฮาค่อยขึ้นให้นะพี่น้องเพราะว่าบ่ได้สู่แบบว่าเอามาขายเป็นตัวหลักนะพี่น้องอันนี้นานๆเทื่อจังเอาแบบมาขึ้นนะพี่น้องเอ้ยเบิ่งงามๆแบบนี้เลยนี่ ใบใบละตู้เปล่าใบละ สามพันห้า พี่น้องตู้เปล่าใบละ สามพันห้า พร้อมใช้งานก็ แล้วแต่พี่น้องแล้วแต่เฮาสิใช้ดอกเฮาสิใช้ดอกเป็น สามพันห้า บ่ สามพันแปด ห้าพัน บ่แล้วแต่เฮาสิเล่นดอกเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อก็บ่เว้ากันพี่น้องแต่ว่าบอกราคาตู้เปล่าไว้ก่อน นี่พี่น้องเอ้ยงามๆคือตัวนี้ก็แบบน่ารักน่ารักเลยพี่น้องเอ้ยตัวนี้นะคือเฮาขึ้นแบบมาใหม่พี่น้องเพื่อว่าพี่น้องอยากได้นะนะพี่น้อง อยากได้ว่า ตู้สิบแปดราคาถูกราคาถูกลงกว่าเก่าจากแบบว่าใบ สามพันห้า ลดลงอยู่เหลือใบสามพันเอ้ยใบ สองพันเก้าร้อย พี่น้องพี่น้องคิดว่ามันโอเคบ่นี่เดี๋ยวข้อยให้เบิ่ง นี่เห็นบ่ โอเคบ่ใบละ สองพันเก้าร้อย พี่น้อง เป็นได เล็กกระทัดรัดเสียงนี่ก็โอเคเลยพี่น้องเอ้ยเสียงนี่ดีเลย เนี่ย ใบ สองพันเก้าร้อย ตู้เปล่าใบ สองพันเก้าร้อย บ่บ่รวมดอกเด้อพี่น้องแล้วแต่ว่าดอกเฮาสิหลิ้นดอกใดเด้อพี่น้องเด้อ เฮาสิหลิ้นจากดอกทางร้านเฮาก็ มีตั้งแต่ อ่า สามพันห้าร้อย หลายนะพี่น้อง สามพันห้าร้อย สามพันสี่ร้อย สามพันสองร้อย นี่แหละประมาณนี้แหละพี่น้องและมีดอก หลายๆตามใจลูกลูกค้าเลยว่าลูกค้าอยากได้ดอกใดก็จัดให้ได้นะพี่น้อง ตู้นี้นะตู้เปล่าขายอยู่ใบละ สองพันเก้าร้อย พี่น้องเอ้ยตัวนี้เฮ็ดแล้วเลยได้พี่น้องนี่เดี๋ยวเอามาลองมาซ้อมเสียงขึ้นนะนะเพื่อเฮ็ดขายแบบช่วงนี้เพื่อแบบ เฮ็ดแบบราคาแบบลดลงมาซ้ำตู้ บี พันสิบห้า เลยพี่น้องขายใบละ สองพันเก้าร้อย คือกันตู้ บี พันสิบห้า ก็ได้แต่ว่าตัวนี้เป็นสิบแปด แต่ว่าเฮาลดราคาลงมาให้เหลือส่ำนี้นะเพราะว่า บ่แม่นว่าข้อยสิเว้านั่นเด้อพี่น้องเด้อจากการที่แบบว่าเฮาเฮ็ดตู้นี่เฮาบ่ได้แม่นว่าเออจำเป็นต้อง เฮ็ดแบบว่าสิบแปดเฮาต้องขายแพงเฮาเฮาคำนวณตามไม้ที่ว่าเฮาเฮ็ดไปนี่นะพี่น้อง ไม้ตามที่เฮาเฮ็ดคันตัวใดไม้เฮาใช้หลายเฮาก็ เฮาก็ต้องเพิ่มไปตามราคามันแหล้วพี่น้องเอ้ยตัวใดใช้ไม้น้อยเฮาก็ขายลดให้ได้นะมันก็ประมาณนั้นแหละตั้งตามราคาไม้พี่น้อง ไม้สมมุติว่าเฮาเฮ็ดตู้ บี พันสิบแปด เบิดไม้แผ่นหนึ่งนะนี่ เฮาเฮ็ดตู้ บี พันสิบห้า เบิดไม้ครึ่งแผ่นนะนี่เฮาก็ขายราคาตามนั้นเฮาก็ลดลงมาพี่น้องแม่นบ่ล่ะ เพราะว่าเฮ็ดไม้เบิดแผ่นหนึ่งสิมาขายส่ำตู้อัน บี พันสิบห้า มันก็ลุบแล้วว่ะพี่น้องแม่นบ่ไผสิเฮ็ดเศรษฐกิจให้เจ้าของลุบพี่น้องตัวนี้ใบละ สองพันเก้าร้อย นะพี่น้องนะบ่เว้าหลายใบละ สองพันเก้าร้อย สนใจก็ ทักถามมาได้เพราะว่าขึ้นออเดอร์มาแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ เพจหลังก็เป็นแบบนี้ไม้ไม้คือเฮ็ดนี่ไม้อัดภูเขาแท้เบิดเด้อพี่น้องเด้อบ่ต้องห่วงว่า มันเป็นหยังไม้อัดภูเขาแท้เบิดนี่ งามๆแบบนี้เลยพี่น้องเอ้ย อ้าวหกใบที่จริงมันมี บี พันที่ว่าเฮาไปขึ้นแล้วแต่ว่าหน้าเฮาไปส่งของแล้วพี่น้องเพราะว่าไปส่งของก่อนแล้วสิบสองใบนะพี่น้อง สิบสองใบเดี๋ยวข่อยสิเอาคลิปขึ้นให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อข่อยสิเอาคลิปขึ้นให้เบิ่ง ว่าเฮาไป ขึ้นงานแท้บ่นะพี่น้อง เฮาก็สิเอาคลิปมาให้เบิ่งนะพี่น้อง เบิดแล้วพี่น้องเอ้ยสิบสองใบเอาไปก่อนมื้อนี้ บีพันสิบสองใบ ออกไปส่งขนส่งรอบเช้าเด้ล่ะ ออกไปรอบเช้า พระอาทิตย์ก็ยังยังบ่แบบบ่วิดขอบฟ้าเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่ง สิบสองใบแต่ว่าอยู่อยู่บ้านอยู่แบบอยู่ที่ทำงานที่แบบว่า ปลายทางเราอยู่อีกบริษัทหนึ่งอะนะวางวางเฮ็ดงานประจำเรานั่นก็มีเบสกลับไปแล้วพี่น้องเพราะว่ามาเอาไปอีกคันรถหนึ่งแล้วแต่ว่านี่ก็สิไปส่งงานต่อนะ แต่ว่า ข้อยก็คือสิบ่ได้ไปดอกพี่น้องเพราะว่าข้อยอยู่เฮ็ดตู้อยู่โรงงานนะนี่มีแต่น้าไปผู้เดียวเด้เพราะว่าไปฮอดขนส่งก็ ให้ทิปลูกน้องในโรงงานขนส่งหั้นแหละมายกมาย่อซอยพี่น้องเอ้ย สิบสองใบเนาะมื้อนี้ก็อ่ะพี่น้องเอ้ย ป้าเบิ่งตัวนี้เป็น บี วี เด้อพี่น้องเด้อคืออยากบอกว่าตะแกรงตัวนี้เป็นตะแกรง บี พันแปด เด้อพี่น้อง เป็นได ลายงามบ่ งามอยู่บ่มีความละเอียดงามบ่พี่น้องอืมงามเด้ บี พันแปด ตู้เปล่าใบ สามพันห้า พี่น้องใบ สามพันห้า ตัวนี้เป็น บี วี เด้อพี่น้องเด้อเป็น บี วี นี่ บี วี นี่ตะแกรงที่นี่เป็นงานนำเข้าเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งสีเลยนี่ เนียนกริบรายละเอียดนี่โอ้ยติดฟิลเตอร์ให้พร้อม พี่น้องเอ้ยใบละ สี่พัน ตัวพี่น้อง บี วี นี่ใบละ สี่พัน งามๆแบบนี้เลยพี่น้องเอ้ย สวดทรงองค์เอวก็โอ้ยงามหลายงามหลายตัวนี้ บี วี นี่ คันถามว่ามักบ่ข่อยก็มักพี่น้องเอ้ยแต่ว่า ราคามันก็ มันแพงนะพี่น้องใบละ สี่พัน บ่สองใบมันก็ส่ำเงินเดือนข่อยแล้วพี่น้องเอ้ยข่อยบ่มีปัญญาซื้อดอกแต่ก็สำหรับแบบว่าพี่น้องที่ว่ามีเงินมีคำก็ค่อยเล่นเด้อพี่น้องเด้อ จังลิ้นจังซื้อเด้อบ่แม่นว่าสิการลิ้นกันเสียงนี่เฮาบ่ควรลิ้นแบบว่า เฮาบ่ควรลิ้นแบบว่าหนักทีเดียวเด้อพี่น้อง เฮาค่อยเป็นค่อยไปเด้อตัวนี้เป็นตู้ บี วี เป็น ตู้นี่เปิดดอกอยู่น่ะข้างบนเด้อพี่น้องเด้อบางร้านก็อาจสิแบบเจาะอยู่ข้างหลังบางร้านหั้นนะแต่ว่าทางร้านเฮา แบบอยู่ข้างบนแต่ ข้างบนก็มีข้อเสียที่แบบว่าเวลาฝนตกนะย่านแบบน้ำเข้านี่นะพี่น้อง น้ำเข้านี่นะแต่ว่าก็ มันดังม่วนหั้นนะพี่น้องแล้วแต่แบบสูตรไผสูตรมันพี่น้องเอ้ยบ่ก้าวก่ายกันเด้อพี่น้องเด้อนี่ บ่ก้าวก่ายกันเบิ่ง งานก็หลายเด้อพี่น้องเอ้ยเฮาคงสิขอโตลากันไปเฮ็ดงานนั่นแหละพี่น้องเอ้ยคันบ่เฮ็ดงานเดี๋ยวเฒ่าแก่ข้อยสิมาเว้าพี่น้อง เฒ่าแก่ข้อยสิมาเว้ามันก็สิเออแม่นความเพิ่นแล้วแบบว่าจ้างมาเฮ็ดงานเด้อบ่ได้แม่นจ้างมาถ่ายคลิปนี่ได้วะ นะมันถูกเพิ่นเบิดอ้าวพี่น้องนะขอตัวลากันไปเฮ็ดไปเฮ็ดงานก่อนเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวข้อยสิถ่ายบรรยากาศในการเฮ็ดงาน ให้เบิ่งนำอีกเทื่อนึงเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้เป็นตู้เปล่าที่ลูกค้าสั่งมานะพี่น้อง ไปทางนครสวรรค์พี่น้องเอ้ยไปทางนครสวรรค์นะ ขอตัวไปเฮ็ดงานก่อนเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยพี่น้องเอ้ยว่าสิถ่ายให้เบิ่งตอนแบบว่าตอนแพ็คของอะ พอดีแบบว่ามันแพ็คของผู้เดียวนะพี่น้องมันทุลักทุเลโพดหั้นนะว่าก็เลยแบบบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งอะแต่ว่ามันมีส่งมาเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเห็นบ่ ชื่อส่งร้านนี่สิบสองชิ้นสิบสองกล่องนี่เป็นเบส บี พันแปด สี่ใบเป็นเบส บี พันแปด หนึ่งใบเด้อหนึ่งใบนี่สอง สามใบนี่ สามใบนี่สี่ใบนี่ อันนี้เป็น บี วี เด้อพี่น้องเด้ออันนี้เป็น บี วี บี วี สิบแปด สองใบมี บี วี สิบแปด สองใบแล้วก็เป็นตัวนี้เป็นตัวนี้เป็น เจ็ดหนึ่งแปดพี่น้องเอ้ย อันนี้ราคา สามพันห้าร้อย นี่ก็ราคา สามพันห้าร้อย คือกันเป็นเจ็ดหนึ่งแปด ทรงสไตล์มาตินพี่น้องสไตล์มาตินตัวนี้เป็น บี วี ตู้เปล่าใบละ สี่พัน คันขอบเหล็กใบละ สี่พันแปดร้อย มั้งพี่น้อง สี่พันแปดร้อย หรือ สี่พันห้าร้อย นี่แหละจำบ่ค่อยได้ คันแบบว่าเฮ็ดเป็นขอบเหล็กนะพี่น้องอ่าเห็นบ่ ส่งงานหลายอยู่ได้พี่น้องอันนี้ก็เป็นเบสนี่เห็นบ่ สิบสองชิ้นเป็นเบสสี่ใบ พี่น้องก็มีกลางนำอีกสองใบเป็นตู้แขนสิบสองไลอาเล่พี่น้องเอ้ย ตู้เปล่าอยู่ที่ใบละตัวนี้สิบสอง ตัวนี้เป็น สองพันเก้าร้อยพี่น้องเอ้ยเป็น เอ แอล เป็น เอ แอล สิบสองใบนี่ไปส่งตู้เปล่า สองพันเก้าร้อยพี่น้องเนี่ย เฮาก็เคลียร์งานบ่หวาดบ่ไหวอีหลีพี่น้องเอ้ยงานหลายช่วงนี้ เอาขอตัวลาไปเฮ็ดงานก่อนเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็คงจบกันเพียงเท่านี้แหละเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ ลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันเด้อพี่น้อง ไว้คลิปหน้ามาพบมาพ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ยคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อน